สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันในสกู๊ปก็อตซิลล่าวิวัฒนาการของชุดก็อตซิลล่า part สุดท้าย part ที่สามนะครับในคลิปนี้ก็จะรวมถึงยุคมิเลเนียมยาวไปจนถึงภาคชินโกจิร่าเลยนะครับ เอาเราจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลย ก็เออผมจะขอบอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่เอาตัวไอตัวกิ้งก่าติดยาตัวนี้มาเป็นก็อตซิลล่านะครับดังนั้นผมจะข้ามไปเวอร์ชันปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ไปนะครับเราจะเริ่มกันในก็อตซิลล่ามิเลเนียมหรือก็อตซิลล่า สองพัน นะครับในดีไซน์ที่มีชื่อว่ามิเรโกจินะครับ มิเรโกจินี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน turning point ที่สี่ของก็อตซิลล่าอีกแล้วนะครับ ก็อตซิลล่านี่เริ่มต้นสู่ยุคใหม่ดังนั้นก็อตซิลล่าก็ต้องเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งดีไซน์ของมิเรโกจินี้ก็ดีไซน์ให้ดูเหมือนแนวแบบสัตว์เลื้อยคลานมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งชุดนี้ก็ได้ดีไซน์โดยได้แรงบันดาลใจมาจากคิงโกจิในภาค King Kong versus Godzilla นะครับตรงที่แบบหัวกว้างๆหัวกว้างเล็กเรียวแหลมขึ้น มีเขี้ยวฟันที่ดูใหญ่ขึ้นนะครับ มีกรงเล็บที่แหลมคมเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญในก็อตซิลล่าในภาคนี้นะครับ และใบหน้าที่ทะมึนทึงน่ากลัวของมันและมีครีบหลังที่เปลี่ยนไปมากครับต่างจากยุคก่อนตรงที่ดูออกแนวคล้ายๆกับคริสตัลสีม่วงนะครับแทนที่เป็นแบบแนวทรงปะการังเหมือนภาคก่อนๆและที่แปลกกว่าภาคอื่นก็คือชุดก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ ตรงสีลำตัวมันจะเป็นโทนออกแนวแบบ dark green หรือสีเขียวเข้มนะครับแทนที่เป็นสีดำแบบถ่านเหมือนภาคก่อนๆซึ่งคิดว่าไอ้ที่เป็นสีเขียวนี้อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากก็อตซิลล่าเวอร์ชันการ์ตูนของอเมริกันนะครับที่รูปสีสีของมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งเสือผมผมชอบดีไซน์หน้าตาของของก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับแล้วก็ครีบหลังที่ดูเออดูมีเอกลักษณ์ดี ผิวหนังดูแบบเออเรียวแหลมขึ้น แต่ไงผมก็ยังรู้สึกว่าผมชอบก็อตซิลล่ายุคเฮเซมากกว่านะครับ ลำดับต่อมาคือโชโคเงคิโกจินะครับชื่อยาวมากชื่อยาวพอกับชื่อหนังเลยเพราะก็อตซิลล่าภาคนี้อยู่ในภาค Godzilla Mothra and King Ghidorah Giant Monster All Out Attack ต้องการหายใจ ซึ่งภาคนี้นะครับถูกออกแบบภายใต้นัยยะใหม่ของก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับเมกอตซิลล่ามีสภาพเหมือนแบบ ปีศาจผีสิงถูกวิญญาณเข้าสิงหน้าตาดูไสยศาสตร์ก็อตซิลล่าที่ในเรื่องดูออกแนวไสยศาสตร์มาก จากวิญญาณของทหารญี่ปุ่นที่ตายในสงคราม แน่นอนว่าก็อตซิลล่าภาคนี้จึงถูกตีความในรูปลักษณ์แบบใหม่โดยยังคงรูปลักษณ์ก็อตซิลล่าแบบปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เหมือนเดิมแต่ปรับให้มันร่วมสมัยกับยุคปัจจุบันบวกกับยุคเฮเซเข้าไปอีก ซึ่งเป็นตัวแทนของก็อตซิลล่าแห่งความชั่วร้ายซึ่งเอกลักษณ์ที่เด่นๆที่สุดของไอ้ดีไซน์ตัวนี้คือดวงตาสีขาวขุ่น และรูปร่างส่วนล่างที่จะอวบกว่าก็อตซิลล่ามิเรโกจิ แล้วก็ครีบหลังที่กลับไปใช้ทรงปะการังเหมือนเดิมนะครับและผิวหนังที่สีดำถ่านเหมือนเดิม ทำให้อารมณ์เหมือนเราดูก็อตซิลล่าหนึ่งเก้าห้าสี่ที่มีตาสีขาวขุ่นนะครับ โดยรวมผมชอบดีไซน์นี้มากนะครับผมชอบทั้งหนังทั้งตัวก็อตซิลล่าตัวนี้เลยมันให้อารมณ์แบบเอ้ยก็อตซิลล่าตัวนี้มันชั่วร้ายมันแบบมันมันเป็นปีศาจแห่งหายนะจริงๆนะครับ ยิ่งในตัวหนังนี่แบบสนุกมากครับเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องตัวหนังอีกทีนะครับ แบบต่อมานะครับนั่นคือคิริวโกจินะครับ ชุดนี้ใช้ในสองภาคด้วยกันก็คือ Godzilla Against Mecha Godzilla และ Godzilla Tokyo เอส โอ เอส นะครับ ซึ่งคิริวโกจินี้ก็กลับไปใช้ดีไซน์จากมิเลโกจิอีกครั้งนะครับแต่สีจะเป็นสีดำถ่านและครีบหลังจะสีม่วงก็มาเป็นทรงแหลมสีออกแนวขาวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นก็จะคล้ายมิเลโกจินะครับ ซึ่งดีไซน์นี้ก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างก็อตซิลล่ายุคมิเลเนียมกับยุคเฮเซเข้าด้วยกันนะครับ และในภาคของภาคโตเกียว เอส โอ เอส นี้ก็จะมีรอยแผลเป็นที่อกด้วย ซึ่งสำหรับผมมันก็เอาจริงดีไซน์นี้ก็ถือว่าดูดีไม่เบาแต่ถ้าเกิดเทียบกันผมรู้สึกว่าผมยังผมยังถูกใจมิเลโกจิมากกว่าในแง่ความแปลกใหม่ในชุดยุคมิเลเนียมนะครับ เอาล่ะเราจะมาดูในชุดยุคสุดท้ายของยุคมิเลเนียมนะครับนั่นคือ Final Goji ซึ่งใช้ภาคเดียวก็คือ Godzilla Final Wars นะครับ ซึ่งถือว่าภาคนี้จะเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีในหนังชุดโกจิล่านะครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือไอ้ Final Goji ตัวนี้จะเอกลักษณ์ของหนังสามยุคเข้าด้วยกันนะครับจะออกเป็น Final Goji ที่ผอมเพรียวมาก ซึ่งก็คือมีส่วนผสมของภาคเก่าๆก็คือมีสีดำทานครีบหลังก็ใช้แบบปะการังเหมือนเดิม โดยครีบหลังนี้ก็จะคล้ายยุคโชวะตรงที่ ครีบหลังแถวหลังแถวเดียวของมันเนี่ยจะมีครีบเล็กๆไม่มากเท่าไหร่เหมือนยุคเฮเซนะครับ ลักษณะเด่นของชุดนี้ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือเป็นชุดที่ดูผอมที่สุดนะครับ และจะไม่ดูเคลื่อนไหวได้เหมือนจริงที่สุดแล้วก็หูมันจะเห็นได้เด่นชัดมาก สำหรับผมผมถือว่าเป็นดีไซน์ที่เท่ดีครับหัวของมันก็ดูเท่แต่พอมามองข้างๆแล้วผมว่าก็ดูมันก็ดูแปลกๆดีนะครับ แต่ก็อดซิลล่าดูผอมเพรียวที่สุดเอาจริงๆที่ผ่านมามันก็มีอยู่ดีไซน์หนึ่งที่ผอมเหมือนกันก็คือ ดีไซน์ที่สองของก็อตซิลล่ายุคโชวะนะครับนั่นก็คือ เคียวคุสุโกจินะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันก็ผอมเหมือนกันนะแต่ว่ามันผอมคนละแบบอะก็คือของ Final Goji มันผอมแบบดู slender ดูดีแต่ผอมของ เคียวคุสุโกจินี่มันแบบเหมือน มันผอมอิดโรยอ่ะมันก็อตซิลล่าอิดโรยมาก หลังจากนั้นมาก็อตซิลล่ายุคมิเลเนียมก็ปิดฉากลงอย่างไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่ควรนะครับเพราะ Final War มันก็ไม่ทำเงินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็อตซิลล่าก็ได้จำศีลเป็นเวลาหลายปีนะครับ ที่จริงญี่ปุ่นมันเคยมันมีก็อตซิลล่าอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ในหนังก็อตซิลล่านะครับ ซึ่งเขาก็ถือว่ามันเป็นดีไซน์หนึ่งของก็อตซิลล่านะครับ นั่นก็คือดีไซน์ Third Street Goji นะครับ Third Street Goji ใช้ในหนังเรื่อง Always Sunset on the Third Street ทู นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้หนังนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งเป็นก็อตซิลล่า ญี่ปุ่นตัวแรกที่เป็น ซี จี นะครับ ซี จี ซี จี ทั้งหมดเลย ซึ่งหน้าตา ซึ่งหน้าตานั้นก็ได้ไอเดียมาจากโชโคเคคิโกจิ ซึ่งมีตาสีขาวขุ่นเหมือนกันนะครับ แต่คลิปหลังมันจะดูเล็กมาก และดีไซน์ก็จะเรียกไงเดียออกแนวกึ่งๆไดโนเสาร์ ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คงจะไม่ขอความเห็นอะไรกับดีไซน์นี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ เหมือนก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับ ผมยังชอบโชโคเกกิโกจิมากกว่า หลังจากที่โกจิร่าได้หลับไหลเป็นเวลานาน ในสุดฮอลลีวูดก็ได้นำมาปัดฝุ่นอีกครั้งในปี สองพันสิบสี่ ในชื่อก็อตซิลล่านั่นแหละ กำกับโดยแกเรธ เอ็ดเวิร์ดนะครับ ซึ่งในภาคนี้ดีไซน์ก็จะแตกต่างจากภาคก่อนๆ ซึ่งเป็นตามสไตล์ฮอลลีวูดไปเลยนะครับ ซึ่งดีไซน์ของก็อตซิลล่าในภาคปี สองพันสิบสี่ ทางแกเรธ เอ็ดเวิร์ดก็ได้สัมภาษณ์ว่า เราอยากให้เขาดูทรงพลังน่าเกรงขาม ซึ่งความสูงใหญ่นี่แหละที่จะสะท้อนอารมณ์นั้นออกมาในทันทีที่ปรากฏตัว แต่สิ่งที่ยากที่สุดในการออกแบบคือการทำให้หน้าตาของก็อตซิลล่านั้นออกมาถูกต้อง ซึ่งผมก็คิดว่าที่มันผ่านมาก็อตซิลล่ามักคล้ายหมีหรือสุนัขมากเกินไป เราเลยตัดสินใจเลือกโครงหน้าของนกอินทรีแทน นกอินทรีเหรอ เพื่อสะท้อนถึงความสูงส่งและทำให้ก็อตซิลล่าดูยิ่งใหญ่ นกอินทรีเหรอ เขามีภาพเปรียบเทียบระหว่างนกอินทรีกับหน้าก็อตซิลล่าครับ โดยเขาตัดจะงอยปะออกก็จะได้ส่วนหัวกับคอของก็อตซิลล่าปี สองพันสิบสี่ หรือ Legendary Goji นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะในก็อตซิลล่าภาคนี้ก็คือยังไงแฟนๆก็มองดูว่าหน้าตารูปร่างมันก็เหมือนหมีอยู่ดี ซึ่งมันก็ถูกตั้งชื่อเล่นๆว่าพี่หมีไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าส่วนหัวมันก็ต่างจากก็อตซิลล่ายุคก่อนๆก็จริงอยู่นะ แต่สิ่งที่เคารพต้นฉบับก็คือครีบหลังของมัน ที่เป็นส่วนผสมระหว่างครีบปะการังของยุคเก่ากับแบบคริสตัลในยุคมิเลเนียมนะครับ เพื่อให้แสดงถึงความเคารพของต้นฉบับของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งสำหรับผม ผมว่าดีไซน์นี้มันก็ดูดีไซน์จริงมันถูกหน้าตามันเท่ มันดูดีใช้ได้ แต่ผมก็ยังคงขัดใจกับลำตัวที่ดูตุ้ยนุ้ยน่ารักดีนะครับ ซึ่งก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับผมก็อยู่ในเกณฑ์ชอบนะครับ คือตัวมันใหญ่ดูทรงพลังมาก ถ้าผอมกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยครับ มาถึงชุดตัวล่าสุดเป็นชุดที่หลายคนถกเถียงมากว่าเออจะชอบดีไหมหน้าตามันอัปลักษณ์ชิบหายเลยนั่นก็คือชินโกจินะครับ ในชินโกจิร่าก็อตซิลล่าปี สองพันสิบหก ล่าสุดนี่เองนะครับ แน่นอนว่าภาคนี้เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของก็อตซิลล่าในฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งดีไซน์ของมันนี่แล้วก็ย้อนกลับไปสู่รากเหง้าเดิมอย่างแท้จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือรูปร่างรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างหลายด้านเลยนะครับอย่างฟันนี่แบบฟันแหลมคมจำนวนซี่ก็ยังมากขึ้น แต่ส่วนหัวนี่ก็จะมีดูละไม้คล้ายก็อตซิลล่าปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ดวงตามีขนาดเล็กนะครับและเป็นรูปรูปแบบของตาของมนุษย์ซึ่งต่างจากภาคอื่นๆซึ่งดวงตานี้ก็จะไปตรงกับภาคแรกอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตาของมันทำให้มันดูเหล่แปลกๆและสิ่งที่เหมือนกับภาคแรกที่สุดก็คือดวงตาที่เหล่มันจะมองลงที่พื้นนะครับต่างจากก็อตซิลล่าภาคอื่นที่มันจะมองในระนาบเดียวกับสายตาของมันนะครับ ระนาบเดียวกับลำตัว ซึ่งเพราะอะไรก็เพราะว่าในก็อตซิลล่าปี หนึ่งเก้าห้าสี่ มันไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สู้กับมันไม่คือมันไม่ต้องมองในระนาบเดียวสายตาครับมันจึงมองพื้น ทำให้สาวดึงความยิ่งใหญ่ความต่ำต้อยของมนุษย์ ซึ่งในก็อตภาคนี้ก็ทำออกมาในแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งผมซึ่งผมทำให้ผมย้อนกลับไปในปี หนึ่งแปดสี่ ก็คือ The Return of Godzilla ซึ่งภาคนี้มันก็ไม่ได้มันไม่มีสัตว์ประหลาดตัวอื่นแต่มันไม่ได้มองลง ส่วนดีไซน์ไอ เออมันจะมันจะ spoil ได้ไหมเนี่ยก็คือไอสองไอสองแบบนั่นเดี๋ยวผมเอาไว้พูดในคลิปคลิปต่อไปดีกว่านะครับ ก็ผมจะขอพูด ร่างถึงร่างนี้ Final Form หรือ ขั้นที่สี่นะครับ ก็ในในโกจิภาคนี้ ครีบหลังก็จะมีลักษณะคล้ายเมเปิลตามต้นฉบับเป็นแนวปะการังเหมือนเดิมนะครับแต่อัพจากสามแถวเป็นห้าแถวนะครับ ผิวหนังของมัน ถ้าถ้าภาคก่อนจะเป็นสีดำแต่ภาคนี้จะขรุขระและมีสีแดงคล้ายๆลาวาหรือเลือด ซึ่งแฝงเห็นถึงนัยยะของความเจ็บปวดที่ทางผู้กำกับจะสื่อนะครับ แต่ส่วนที่คนดูอาจจะขัดใจ มากก็คือแขนที่โคตรจะเล็กเลยครับ ซึ่งก็ spoil อีกนั่นแหละก็คือมันเป็นร่างที่เพิ่งเหมือนแขนมันเพิ่งวิวัฒนาการออกมามันก็เลยดูเล็กนะครับ และลักษณะการการการโพสแขนของมันการทำแขนที่ลักษณะเหมือนความคนเจ็บปวดแบบทำหยิกหยิกมือนะครับ ทำให้ลักษณะเหมือนแบบว่าก็อดซิลล่าตัวนี้เจ็บปวดตลอดเวลาถึงหน้ามันจะนิ่งอยู่ทั้งเรื่องก็ตามทีนะครับ และที่เด่นของภาคนี้ก็คือหางที่ยาวมากนะครับยาวกว่าปีแปดสี่อีกนะครับ ซึ่งถือว่าหางของมันนี่ยาวมากกว่าลำตัวอีกนะครับ และปลายหางก็จะมีสิ่งที่คล้ายๆกับหัวของ สัตว์อะไรสักอย่าง และในตอนจบ ไม่ spoil ดีกว่าเดี๋ยวขอไปพูดในคลิปถัดไปกัน <laughs> รวมถึงขาของภาคนี้นะว่าเป็นเป็นก็อตซิลล่าที่มีขาใหญ่มาก ซึ่งก็อิงตามหลักความสมจริงนะครับ สิ่งที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ มันต้องมีฐานรองรับที่มั่นคงครับทำให้ขาของชินโกจิดูใหญ่ใหญ่มาก และการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า ซึ่งหลายคนก็จะบ่นในตัวหนังว่าก็อตซิลล่าภาคนี้เคลื่อนไหวช้ามาก และแบบร่างกายมันไม่ได้ขยับอะไรมากเลย ซึ่งทางทางทีมงานมันเป็นความตั้งใจของทีมงานนะครับ ก็คือผิวหนังของของชินโกจิตัวนี้ไม่เหมือนสัตว์ตัวอื่นที่มันจะแบบยวบยาบแบบเป็นหนังที่แบบยืดยืดหยุ่นได้ ผิวหนังของชินโกจิเป็นแบบเกราะครับ มันลักษณะมันแบบมันเป็นสัตว์ที่มีเกราะคุ้มตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้มันเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกนัก ยิ่งบวกกับขนาดใหญ่ของมันอีกทำให้เคลื่อนไหวช้ากว่าเดิมนะครับ ซึ่งในความเป็นส่วนตัวในตอนแรกที่เขาประกาศว่าไอตัวนี้คือดีไซน์ล่าสุดของชินโกจิล่าผมก็มองว่าเป็นก็อตซิลล่าที่หน้าตาดูน่าขยะแขยง หน้าตาดูน่าเกลียดน่ากลัวนะครับ ซึ่งตอนซึ่งพอได้ดูยิ่งตัวอย่างหนังก็ก็เห็นเลยว่าหน้าตาชินโกจินี่ดูแบบยังไงอะดูหลอนๆพิกลเพราะหน้าตามันไม่เปลี่ยนเลยครับ คือแบบมันไม่มีการแสดงอารมณ์นะครับอ้อลืมบอกไปชินโกจิตัวนี้ไม่มีหูและไม่มีลิ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นนัยยะสำคัญของตัวหนังกัน ก็คือชินโกจิล่านี้จะไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งนั้น ไม่มีการรับรู้ทางรสชาติ หรือหูไม่รับไม่รับรู้เสียง มีสิ่งเดียวที่มันรับรู้ได้คือความเจ็บปวดนะครับ ซึ่งพอได้ดูตัวหนังนี่ผมยอมรับว่าผมชอบดีไซน์นี้ขึ้นมากขึ้นนะครับ และยิ่งเมื่อเราได้ซึมซับตัวหนัง และได้รับรู้ถึงนัยยะสำคัญที่ผู้กำกับอันโนะนั้นบอกมาทำให้ผมรู้สึกว่าชินโกจินี้มีนัยยะแฝงมากมาย ซึ่งผมจะเล่าในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าผมใครใครจะชอบไม่ชอบผมก็ไม่รู้นะครับ มันขึ้นอยู่กับรสนิยมสำหรับผมนี่คือ best of the best ของชุดโกจิล่าดีไซน์หนึ่งเลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ เราจะมี Godzilla ดีไซน์อื่นด้วยนะครับ ที่ไม่ได้โผล่ในหนังของฮอลลีวูดหรือของญี่ปุ่นเท่านั้น มันจะมีแบบแอนิเมชันแบบ comic แล้วก็แบบที่เป็นหนังที่ยังไม่ได้สร้าง แต่เขาดีไซน์ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ Godzilla ตัวนี้นะครับ ก็คือ Godzilla เวอร์ชันแฮนนาบาเบร่านะครับ เป็น Godzilla การ์ตูนซีรีส์ฮอลลีวูดฉายเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ชุดเอ้ยไม่สิ ดีไซน์ ซึ่งดีไซน์ตัวนี้ครับเป็น Godzilla ที่มีขนาดสูงมากเผลอๆสูงกว่าชินโกจินั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เมตร โดยรูปร่างลักษณะของ Godzilla ฮันนาบาเบร่าตัวนี้คือสีเขียว ซึ่งทำไม Godzilla ถึงเป็นสีเขียวของฮอลลีวูดนะครับ คือตอนแรกเนี่ยในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ตอน Godzilla ภาคแรกฉายฮอลลีวูดเขาจะทำโปสเตอร์แบบสี ปัญหาก็คือเขาคงไม่รู้อ่ะเขาอาจจะไม่รู้แหละว่าแบบ Godzilla มันสีอะไร เพราะเป็นหนังขาวดำ เขาก็เลยโมโมโมเมไปเลย สีเขียวแม่งเลย ซึ่งก็ก็ใช้สีเขียวนี่มากับการ์ตูนฮอลลีวูดนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะที่ออกแนวคล้ายๆทีเร็กซ์มากกว่า ออกแนวประมาณเหมือนไดโนเสาร์ซะมากกว่า มีครีบหลังแค่ครีบเดียว ครีบหลังแถบเดียวเอง แขนก็ดูใหญ่แขนใหญ่แขนใหญ่หน้าตา นั่นแหละมัน T-Rex มันก็เลยเป็นก็อดซิลล่าที่หน้าตาดูการ์ตูนการ์ตูนมาก <laughs> ก็ผมก็ไม่ออกความเห็นว่ามันผมจะชอบตัวนี้ไหมผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะน่าชอบเท่าไหร่ แบบต่อมานั่นก็คือ Godzilla เวอร์ชัน Marvel Marvel ก็มี Godzilla อยู่นะเออ Godzilla Marvel นี่ก็ ยังคงสีเขียวเหมือนเดิมนะครับหน้าตาก็อาจจะคล้ายฝั่งแฮนนาบาเบล่า แต่แน่นอนมันเพิ่มความดุดันแล้วก็ครีบหลังที่เป็นทรงปะการังคล้ายๆกับภาคก่อนๆด้วย หน้าตาดูเกรงขามมากขึ้นถึงแม้มันก็ยังดูคล้ายๆ T-Rex ก็ตามที ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ว่ามันไปไฟกับกลุ่มใครในมาเวลนะครับ แบบต่อไปก็จะเป็นแบบเป็นชุดก็อตซิลล่าที่ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับก็คือโปรเจกต์หนังถูกยกเลิกไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งชุดแรกก็ไม่รู้จะเรียกว่าไงดีมันก็คือเกียร์คุสุโกจินั่นแหละ แต่มันจะแตกต่างจาก ตัวดั้งเดิมนิดหน่อย เพราะอะไรนะครับก็คือในตอนนั้นนะครับ Godzilla Rise Again หรือภาคสองของชุดก็อตซิลล่าค่อนข้างทำเงินดีในญี่ปุ่นจนกระทั่ง ทางอเมริกาขอซื้อลิขสิทธิ์ไปตัดต่อใหม่โดยตัดฉากนักแสดงญี่ปุ่นทิ้งหมดและหวังว่าจะทำเป็นหนังเรื่องใหม่นั่นก็คือเรื่อง The Volcano Monster นะครับ ซึ่งญี่ปุ่นก็ใจดีนะครับส่งชุดก็อตซิลล่ากับแองกิลัสไปให้ฮอลลีวูดทำซะเลยนะครับซึ่งชุดของเกียวคุสุโกจิในแบบนี้มันค่อนข้างจะต่างจากของเดิมนิดหน่อยตรงขาอาจจะดูใหญ่ขึ้น รูปร่างจะไม่รูปร่างมันจะดู smooth มาก smooth ดูเรียบๆกว่าเกียวคุสุโกจิดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเดชะบุญที่โปรเจกต์ไอ้ The Volcano Monster นี่ล้มกลางอ่าวซะก่อน แต่ฮอลลีวูดก็ไม่ยอมแพ้เปลี่ยนชื่อหนังเป็น Gigantis แทนนะครับโดยเพิ่มฉากนักแสดงมานิดหน่อยเปลี่ยนตัดต่อใหม่นิดหน่อยซึ่งผลก็คือ ล้มเหลวหมดทั้งรายได้และคำวิจารณ์นะครับขนาดภาคเดิมมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ ดีไซน์ที่ไม่ได้ใช้ต่อมาก็คือเป็น Godzilla เวอร์ชั่นที่จะทำของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ของอเมริกานะครับ ซึ่งที่มันไม่ได้สร้างก็เพราะทุนมันเยอะไป ทุนที่วางเอาไว้มันเยอะเยอะไปเขาก็เลยยุบโปรเจกต์ทิ้งไปซึ่งดีไซน์นี้เขาก็ดีไซน์ทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยสแตนวินสันนะครับเจ้าพ่อ Practical Effect นะครับที่ทำ Terminator Alien ภาคสอง T-Rex Jurassic Park อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งหน้าตาของอเมริกาตัวนี้ปี เก้าสี่ ตัวนี้หน้าตาก็จะคล้ายๆ T-Rex รูปร่างมันออกคล้าย T-Rex ส่วนแขนนี่ก็ทำให้นึกถึง Legendary Goji ตัวล่าสุดนะครับ หน้าตาดูน่ากลัวออกแนวสัตว์มากกว่าแต่คลิปหลังยังเหมือนเดิมนะครับซึ่งถือว่าผมยังชอบอยู่ ตัวลักษณะของเท้าที่ ก็ให้อารมณ์เหมือนพวก T-Rex การการเคลื่อนไหวดูน่าน่าจะอารมณ์เหมือนพวกแบบไดโนเสาร์กินเนื้อมากกว่านะครับ ซึ่งโดยรวมผมว่า ก็น่าจะเอามาทำตั้งแต่แรกนะไม่ใช่จะเอาไม่ใช่เวอร์ชันปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เอาละครับจบไปสำหรับ part สุดท้ายของวิวัฒนาการของชุดก็อตซิลล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปถึงก็อตซิลล่าอีกคลิปหนึ่งนะครับอาจจะยาวหน่อยก็ยังไงก็ติดตามได้นะครับ และจากนี้ก็อาจจะมีรีวิวอย่างอื่นบ้างนะครับอย่างพวกหนังเก่าหนังคลาสสิกอื่นๆอนิเมะด้วย จะเป็นยังไงก็ผมจะรีวิวเรื่องอะไรก็ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย